แม่ยุพาแซ่ตั้งชื่อเล่นแม่น้อย เป็นลูกสาวยายทองวัน ที่มาที่ไปก็ยายทองวันเป็นคนทำลอดช่องคนแรกเจ้าแรกของยโสธร ต่อมายายทองวันเสีย ก็แม่หน่อย แม่หน่อยทำแทน ตั้งแต่แม่หน่อยเกิดมาก็เห็นยายทองวันทำประมาณสี่สิบห้าสิบปีแล้ว ความแตกต่างคือลอดช่องเราจะเป็นเส้นเล็กๆ เหนียวนุ่ม หอมใส่ใบเตยแท้ลอดช่องไทยลอดช่องโบราณขายถุงละสิบห้าบาท ถ้าเป็นโลโลละยี่สิบบาท หมดหมดทุกวัน ก็ซื้อได้ที่บ้านยายทองวัน อยู่เข้ามาถนนแจ้งสนิทเข้าจะเห็นธนาคารกรุงไทย เข้าซอยเข้ามาธนาคารกรุงไทย เลยสี่แยกประมาณสามหลังอยู่ซ้ายมือ จะเห็นป้ายยายทองวัน บ้านยายทองวัน จะมายโสธรนะคะ ก็เชิญ มาซื้อของฝาก คือลอดช่องยายทองวัน มาแวะซื้อลอดช่องเป็นของฝากได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือร้านแม่ยมปลาส้มนะคะ แต่ก่อนก็คือบรรพบุรุษทำทำแต่เป็นตัวเล็กๆอะค่ะแล้วก็มาต่อยอดเป็นปลาตะเพียนปลาไร้ก้างอะไรเยอะแยะอาหารปลาสวาย ทำมาประมาณเกือบจะสามสิบปีแล้วค่ะ ที่ร้านเราจะเน้นที่คุณภาพค่ะ แบบว่าทำให้สะอาดที่สุดคัดเอาเฉพาะที่สดๆเท่านั้น มันเป็นที่หนึ่งของจังหวัดด้วยแบบคือผ่านมาตรฐานเกณฑ์มาตรฐานนะคะกินแล้วปลอดภัยไม่เป็นมะเร็งค่ะ ลูกค้าที่ชอบความที่แบบว่าเน้นที่สุขภาพก็จะเลือกที่ร้านเราค่ะ ที่บ้านนี่ตรงถ้าถ้ามาทางสี่แยก ไฟแดงก็ที่ว่าการอำเภอค่ะสี่แยกที่ว่าการอำเภอ ลงมาทาง ที โอ ที ตรงลงมาเรื่อยๆค่ะ มีป้ายอยู่หน้าร้านอยู่ค่ะ ก็ถ้าผ่านมายโสนะคะ เป็นของฝากค่ะ ของฝากประจำจังหวัดเลยค่ะ ถ้ามายโสถ้าไม่ได้กินปลาส้ม แสดงว่ามาไม่ถึงยโสค่ะ